กับตามมาตรฐานที่เขากำหนดเอาไว้มันก็จะยางก็จะเสื่อมสภาพดอกยางมันก็จะแข็งอาจจะยังไม่ถึงกับแตกลายงาเพราะไม่ค่อยได้วิ่งแต่มันก็จะแข็งมันก็จะทำให้การเกาะถนน ด้อยประสิทธิภาพลงนะพอมันแข็งเนื้อยางที่สัมผัสกับพื้นถนนมันก็ไม่แน่นพอเจอน้ำเจออะไรที่มันก็มีโอกาสจะสลิปง่ายสลิป <coughs> คือลื่นไหลถลายออกนะ ถ้าเราเป็นคนสุดท้ายแล้วนะเราไม่ได้ขับรถเร็วอะไรไม่ค่อยน่ากังวลนะครับอันนี้พูดกันในความเป็นจริงนะ ทีนี้จะเรื่องเบรกก็น้ำมันเครื่อง นะเบรกก็แล้วแต่การใช้งานนะฮะก็ถ้ามันวิ่งแล้วมันมีเสียงอีดก็เรียบร้อยครับก็ต้องเริ่มลงไม้ลงมือกันได้แล้วนะฮะ มีอะไรอีกล่ะ ก็รถส่วนใหญ่ถ้ามาแนวรถเก๋งรถบ้านก็จะประมาณนี้แหละครับระบบแอร์ก็หมั่นดูแลรักษาล้าง ทำความสะอาดห้องแอร์เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันง่ายครับผมแทบไม่ต้องถอด เขาเรียกอะไรแผงคอนโซลออกก็ยังได้นะครับก็ยังได้บางคนก็คิดว่าการถอดออกมันทำให้ล้างได้สะดวกขึ้นสะอาดมากขึ้นแต่ถ้าเรากังวลว่าจะถอดของอันนู้นนี่ชั้นแล้วก็หลงหลงลืมลืมเราก็ล้างแบบ ราคาก็ขยับขึ้นมาหน่อยนึงแต่สะดวกทั้งเราเองทั้งช่างด้วยนะครับแบบที่เขาล้างแอร์แบบไม่ต้องถอดมันจะเป็นสายจิ้มเข้าไปในช่องแอร์อย่างนั้นก็มีนะฮะเยอะแยะแล้วก็ระบบไฟอะไรต่างๆนะมันวิ่งวิ่งไปไฟแบบรถกระชากอย่างเงี้ยก็แสดงว่ารถมันมีอายุอานามพอสมควรนะฮะพวกปลั๊กหัวทงหัวเทียนพวกนี้ก็ช่วยเรื่องกำลังไฟรถยนต์ได้เยอะขึ้นแล้วก็ช่วยให้รถ วิ่งได้มีประสิทธิภาพนะครับนะ เหมือน ถ้าเป็นคนมันก็โอ้นอนเต็มอิ่มมีพลังแรงนะไม่ใช่ออกไปป้อแป้ป้อแป้ก็ไม่ใช่อย่างนั้น <coughs> นี่คือโครงสร้างของรถยนต์หลักๆที่มองกันในมุมของรถบ้านพร้อมใช้งานมันก็จะมีอยู่ประมาณเท่านี้เพราะว่า